ครับ สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน สำหรับบทเรียนของโปรแกรม iclone ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาต่อเนื่องจากบทเรียนที่แล้วนะฮะที่คราวที่แล้วเนี่ยเราจะเป็นการรู้จักกับอุปกรณ์หรือคำสั่งต่างๆนะฮะที่สั่งเกี่ยวกับการปรับฉากต่างๆนะปรับมุมมองของฉาก ปรับมุมมองของวัตถุต่างๆนะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มนะฮะ กับตัวของ Actor ตรงนี้นะฮะ ก็คือเป็นลักษณะของบุคคลนั่นเองนะครับ เราจะลองนะฮะเอา ตัวนี้เลยฮะ G5 Character ตรงนี้นะฮะเอาตัว Character ก็คือตัว Actor เนี่ยนะฮะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ได้นะครับ ครูจะเอามาใช้งาน การเอามาใช้งานนะครับ ในลักษณะของ Actor ในโปรแกรมนี้นะฮะ มีอยู่ 2 วิธีก็คือ 1 ก็คือเราสามารถคลิกค้างไว้แล้วก็ลากเข้ามาวางได้เลยนะฮะ หรือว่า 2 นะครับ เราก็ไป double click ตรงนี้ก็ได้ครับ double click ปุ๊บ ตัวก็จะขึ้นมาตรงนี้ นะฮะแล้วแต่ความถนัดนะครับบางคนอยากให้มันเอามาใช้งานแบบตรงตำแหน่งที่ต้องการเป๊ะก็คือคลิกค้างไว้แล้วลากมาก็ได้นะก็จะไปอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการเลยนะฮะ ต่อมานะครับ เมื่อเราได้ตัว actor ตรงนี้นะครับ ที่เป็นผู้ชายตรงนี้มาแล้วเนี่ยนะครูก็อยากจะปรับมุมมองที่เคยได้อธิบายพวกเราไปในบทเรียนที่แล้วนะครับ เช่นครูจะไปที่ Home ตรงนี้ครับ คลิกนะฮะ นี่นะครับ พอคลิก Home ตรงนี้ก็เป็นการรีเซ็ตมุมมองนะฮะมุมมองพื้นฐาน เราก็สามารถจะใช้ตัวอื่นๆ เช่นตัว Orbit Roll นะฮะหมุนเนี่ยนะฮะเสยอย่างนี้ได้นะฮะแล้วแต่มุมที่ต้องการ หรือจะใช้ Pan นะปรับอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใช้ซูม ปรับให้ไกลมาอีกนิดนึงก็ได้นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จากนั้นนะฮะเราจะมา ฝึกการใช้นะฮะคำสั่งเกี่ยวกับการ ออกท่าทางนะครับ การออกท่าทาง เบื้องต้นนะครับ เป็นท่าทางอัตโนมัตินะฮะที่โปรแกรมนี้มีอยู่นะครับ เริ่มต้นยังไงดีนะครับ เริ่มต้นเราไปที่ ตรงนี้เลยครับ Animation ครับตัวนี้ฮะ Animation นี่นะฮะ หลังจากเราเลือกนะครับ คลิกเลือกตัว Actor แล้วนะฮะเราไป Animation เสร็จนะครับปุ๊บ เราจะสังเกตได้ว่าด้านซ้ายและด้านขวาจะมีคำสั่งอยู่ด้วยกันทั้งคู่นะครับ และทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยนะฮะก็จะบรรจุคำสั่งเกี่ยวกับท่าทางต่างๆไว้ด้วยนะฮะ เช่นทางด้านซ้ายเนี่ยนะฮะที่ตรงคำว่า motion เนี่ยนะครับ ก็จะมีคำสั่งต่างๆนะฮะ เอามาสามารถเอามาปรับใช้กับฉากต่างๆได้นะฮะเช่นสมมุติว่า นี่นะฮะ เป็น motion ของชักก็คือของผู้ชายคนนี้เลยนะฮะอย่างเช่นโหมด idle ตรงนี้นะฮะเป็นการยืนนะฮะ เป็นการยืนแบบยืนแบบธรรมชาตินะฮะเดี๋ยวมาคลิกดูนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยนะฮะมีแกว่งแขนแกว่งขาบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะฮะ หรือจะเป็นอย่างเช่น นี่เป็นแดนอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็มีการเต้นขึ้นมาอย่างนี้ได้นะฮะอย่างนี้ได้เช่นกันนะครับ เป็นท่าสำเร็จรูปอย่างนี้นะฮะ หรืออยากจะเป็นท่าต่างๆนะฮะ ท่าต่างๆเช่นสมมุติว่า ท่าคุกเข่า เนี่ยนะฮะเราสามารถปรับเอาไปใช้ในฉากต่างๆได้นะครับส่วน ด้าน ขวามือนะครับส่วนด้านขวามือตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็น คำสั่งสำเร็จรูปอีกเช่นกันนะครับเป็นคำสั่งสำเร็จรูปชนิด ใช้งานแบบไหนนะฮะมันจะมีชื่อว่า motion puppet นะครับ คำสั่ง motion puppet ตัวนี้เมื่อเราคลิก เสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีคำสั่งสำเร็จรูปที่เป็นหมวดหมู่นะครับหมวดหมู่ใหญ่ๆอยู่ นะฮะประมาณอยู่4หมวดหมู่นี่นะฮะ ประมาณ4หมวดหมู่ตรงนี้จะมีอย่างเช่นอะไรฮะมี idle เนี่ยนะฮะมี mood นะฮะมี move แล้วก็มี talk ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าถ้าคุณไปที่ talk คลิกเลือกที่ talk นะครับมันก็จะมีของผู้ชายนะฮะที่มีคำว่า male อยู่ตรงนี้นะฮะกับของผู้หญิงจะมีคำว่า female อยู่นะเช่นสมมติครู ยกตัวอย่างครูเลือกตัวนี้ พอครูเลือกตรงนี้เสร็จปุ๊บมันยังจะไม่ ทำให้เรานะครับจนกว่าว่าเราจะไปคลิกตรง preview ตรงนี้ เนี่ยนะฮะ คลิก preview เสร็จแล้วเขาให้กด space นะฮะ space ตรงนี้นะฮะก็คือ space bar นั่นเอง เสร็จแล้วก็จะมีลักษณะของคนพูดท่าทางอย่างนี้ สังเกตไทม์ไลน์นะครับก็จะวิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะไทม์ไลน์วิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆพอจะหยุดก็กด space bar อีกทีหนึ่ง พอหยุดเสร็จปุ๊บปรากฏว่าตัว ไทม์ไลน์เนี่ยมันเด้งกลับไปที่ทางซ้ายหมดเลยนะก็คือหมายความว่ามันไม่ได้บันทึกเอาไว้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะบันทึกนะฮะให้มันเล่นหลังจากที่เราเลือกท่าต่างๆเนี่ยเราก็สามารถไปที่ Record ได้ดูนะครับไปที่ Record ก่อน เลือกท่านะครับสมมติเลือกท่าตรงนี้เสร็จแล้วคุณไป Record Record เสร็จก็กด Space Bar เหมือนเดิมฮะ แต่มันจะต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ว่าสมมติคุณจะหยุดนะฮะคุณกด Space Bar หยุดปุ๊บสังเกตที่ Timeline ครับ Timeline จะไม่เด้งกลับไปนั่นแสดงว่าจากเริ่มต้นมาจนถึงตรงเนี้ยนะฮะ ถึงช่วงนี้ก็คือแสดงว่าครูได้บันทึกนะครับบันทึกท่าทางตรงนั้นไว้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ ถ้าครูอยากจะบันทึกท่าทางอื่นต่อนะฮะเช่นอย่างสมมติว่า ครูบันทึกสมมติว่าครูจะ บันทึกเปลี่ยนโหมดเลยนะฮะเปลี่ยนโหมดไปเลยอ่ะเป็น เป็นอย่างนี้เลยนะฮะอ่ะตัวนี้นะฮะ cheer เนี่ยนะฮะ cheering เนี่ยนะฮะ แล้วครูก็ลองเล่นดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าท่าทางเป็นยังไง ครูจะลองเล่นดู ครูกด preview นะอ๋อเป็นอย่างนี้อ่ะครูก็พอรู้แล้วว่าเป็นอย่างนี้ครูกด space bar เพื่อหยุดสังเกตนะครับ มันจะเด้งกลับไปตรงที่เรา ก่อนที่จะเริ่มต้นท่านี้เพราะเมื่อกี้เราเป็น preview อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าอ่ะเราตัดสินใจแล้วเราดู preview แล้วอ๋อโอเค เราชอบท่านี้เราก็ไป record แล้วก็ space bar สังเกตนะฮะไทม์ไลน์วิ่งใช่ไหมฮะเราก็หยุดครับ นี่มันก็เป็นการบันทึกไปแล้วนั่นเองนะฮะอันนี้คือต่างกันนะครับว่า preview กับ record ใช้งานยังไงนั่นเองนะฮะ เราก็สามารถปรับไปได้อีกนะฮะเช่น เนี่ยนะฮะ อันนี้โหมดของ idle นะฮะครูก็ สมมติไปใส่ท่า fighting เนี่ยนะฮะเราลอง record เลยนะฮะ นี่ก็ต่อ คราวนี้เราลองมาดูครับ สมมติครู บันทึกไว้3ท่า3ท่าทางต่อกันมาอย่างนี้จะเป็นยังไงนะครับ ครูก็ไปกด stop ตรงนี้ทีหนึ่งครับ แล้วครูก็กดเล่นดูนะฮะครูกดเล่น play นี่นะฮะ มันก็จะเล่นอัตโนมัติครับ สังเกตดูที่ไทม์ไลน์ฮะ เล่นอัตโนมัติที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้เลยนะฮะเห็นไหมครับ เปลี่ยนท่าไปแล้วนะฮะ เปลี่ยนท่าไปแล้ว สักพักหนึ่งนี่นะฮะเปลี่ยนท่าอีกนั่นเองนะครับ คราวนี้พอเล่นจนหมดนะฮะจนหยุดนะฮะ คือตรงนี้ที่มันหยุดเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้บันทึกต่อมันก็เลยค้างหยุดนิ่งอยู่อย่างนี้นั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการใช้งานmotion puppet แบบ พื้นฐานนะครับเบื้องต้นนั่นเองนะฮะ คราวนี้สมมุติว่าเมื่อเรามีท่าทางนะครับที่เราได้บันทึกไว้แล้วนะฮะได้บันทึกตัวนี้ไว้แล้วนะครับ คราวนี้เราอยากจะเซฟเก็บไว้หรือบันทึกเก็บไว้นะฮะเราก็สามารถที่จะบันทึกได้นะฮะครูปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็มาบันทึกงานของเรานะฮะเช่นอาจจะไปที่โปรเจกต์นี้ก็ได้ครับ ไปที่โปรเจกต์นะฮะแล้วก็เซฟโปรเจกต์ตรงนี้ครับนี่เซฟโปรเจกต์ตรงนี้ แล้วเราก็ไปเลือกที่เซฟนั่นเองนะฮะโดยที่ไฟล์นะฮะ save as type นะฮะไฟล์ของมันก็จะเป็น iclone project file นั่นเองนะครับ สมมติว่าครูลองเซฟไว้นะครับว่า ตัวนี้เป็น 01 แล้วกันนะฮะแล้วครูเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปเนาะจะได้เห็นชัดๆ แล้วก็เซฟ เซฟเสร็จปุ๊บ นี่ครับ งานเราก็อยู่ตรงนี้นะฮะนี่งานอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ คราวนี้ครับ ต่อมานะฮะต่อมา ถ้าใน กรณีที่เมื่อกี้เราเซฟนะฮะ ไปที่โปรเจกต์ใช่ไหมฮะคราวนี้หลายคนถามว่าแล้วตัวการเซฟเนี่ยเราสามารถไปเซฟที่อื่นได้ไหมเราก็อาจจะไปเซฟที่ Tool ตรงนี้ครับ นี่นะฮะ แล้วก็เซฟโปรเจกต์ตรงนี้ก็ได้เห็นไหมฮะนี่นะฮะ ได้เหมือนกันตรงนี้ครับมีก็ไปขั้นตอนการเซฟเดียวกันนั่นเองนะฮะต่อมานะครับ เมื่อกี้เรามีการเซฟแล้วนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า เราต้องการที่จะนำไฟล์ตรงนี้เนี่ยนะฮะไป rendering นะครับนำไฟล์ไป render ออกมาเป็นไฟล์วิดีโอเลยนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้ให้สังเกตให้ดีๆนะฮะว่าไฟล์มันยังไม่ใช่เป็นไฟล์ชนิดของไฟล์วิดีโอเห็นไหมฮะมันเป็น .iproject นะฮะไม่ใช่เป็นไฟล์ mp4 หรือไฟล์อะไรต่างๆ ที่สามารถจะเล่นในวิดีโอเครื่องอื่นได้นะครับ นั่นก็หมายความว่าณตอนนี้เนี่ย ไฟล์นี้มันสามารถเล่นได้เฉพาะเครื่องที่มีโปรแกรมนี้ลงอยู่เท่านั้น แต่ถ้าเราจะเอาไปเล่นในเครื่องเล่นอื่นนะฮะ เราจำเป็นจะต้องแปลงไฟล์ตรงนี้ให้เป็นไฟล์วิดีโอนะฮะไฟล์ที่เครื่องเล่นวิดีโอต่างๆ ในคอมพิวเตอร์รองรับซะก่อนนั่นเองนะฮะวิธีการแปลงไฟล์เนี่ยนะครับ เราอาจจะทำอย่างนี้ก็คือเราจะดูช่วงเวลาก่อนนะฮะว่า งานทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันยาวถึงตรงไหน เช่นสมมติว่า มันยาวถึงตรงนี้เริ่มหยุดละเดี๋ยวตรงนี้เริ่มหยุดปุ๊บพอเริ่มหยุดปุ๊บครูก็ค้างตรงนี้ไว้ใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราจะปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นท่านิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเสียเวลาเปล่าๆก็คือมันไม่ขยับอะไรเลยนะฮะเราก็ คลิกเลื่อนตรงนี้ครับคลิกค้างตรงนี้แล้วเลื่อนมา เนี่ยนะฮะตัวสามเหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยนะเลื่อนมาถึงตรงนี้ปุ๊บเพื่อเป็นการ หยุดนะครับเพื่อเป็นการหยุดของเวลาของ ตัวไฟล์ตรงนี้ก็จะทำให้ตัวไฟล์เหลืออยู่แค่ช่วงตรงนี้แค่นั้นเองนะฮะ จากนั้นครับ เราก็จะไปที่ Export นะครับไป Export ปุ๊บนี่นะฮะ จากนั้นนะฮะ เราก็จะมาที่ด้านขวามือตรงนี้นะครับเราจะแปลงไฟล์นี้ให้เป็นไฟล์วิดีโอนะฮะ มันก็มีตัวเลือกใช่ไหมครับมีตัวเลือกมี AVI มี WMV MP4 นะฮะครูสมมติครู ทดลองเป็น WMV นะครับ Windows Media Video นะฮะ จากนั้นนะครับครูก็ไป Export ตรงนี้เลยครับ Export ตรงนี้แล้วก็เลือกที่เก็บนะฮะสมมติครูเลือก Desktop นะครูก็ ใส่ชื่อไฟล์ไปก่อนนะฮะเป็น 01 ก็ได้นะฮะ แล้วก็ เริ่มนะครับพอโอเคเสร็จมันก็จะมีการ render ขึ้นมานะครับ นี่นะฮะสังเกตว่าข้างหลังเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยเพราะเรายังไม่ได้ใส่ฉากนั่นเองนะครับตาราง grid เมื่อกี้ก็จะหายไปเพราะว่า ในความเป็นจริงเวลา render มันก็จะมีฉากมีอะไรมีพื้นอะไรมาแทนนั่นเองนะฮะเมื่อเรา render ตรงนี้เสร็จนะครับปุ๊บ สักครู่นะฮะมันก็จะขึ้นข้อความตรงนี้ว่า media export complete open it now ก็คือหมายความว่าการ ส่งออกนะครับไฟล์ของวิดีโอตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะจะเปิดดูเลยหรือไม่ถ้าเราเปิดดูนะฮะ yes ตรงนี้มันก็จะพาไปที่ไฟล์ที่เรา render เป็นไฟล์วิดีโอเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ นี่มันก็อันนี้เครื่องจะถามนะครับว่าจะเปิดดูด้วยตัวนี้ไหมนะฮะ เป็นโปรแกรมประจำเครื่องแล้วก็โอเคไป เสร็จแล้วก็มาตรงนี้เลยเห็นไหมฮะ นี่ก็เป็น วิดีโอที่เรา render มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะฮะ ครับสำหรับ ในบทเรียนนี้นะครับในเรื่องของการ จัดท่าทางอัตโนมัตินะครับเอาท่าทางอัตโนมัติมาใส่ในตัวละครหรือตัว Actor เบื้องต้นตรงนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะฮะสงสัยยังไงก็ลองกลับไปทบทวนดูได้นะครับครับสวัสดีครับ